เอ่อเคยรู้สึกไหมครับว่าแบบอยากจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิต อยากเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ แต่เหมือนมีอะไรอยู่ข้างในมันดึงดึงไว้ ไม่กล้าพอที่จะก้าวออกไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องความกล้า ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ และเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะครับ เราจะมาดูกันตั้งแต่ความหมาย วิธีรับมือกับความกลัว และก็เทคนิคที่เราเอาไปฝึกกันได้จริง ๆ นะครับอ้อแต่ก่อนจะไปต่อ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามกันไว้หน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ครับ
ค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ จากข้อมูลก็คือว่าเอ่อความกล้าเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องไม่มีความกลัวเลยนะคะ แต่มันคือการที่เราลงมือทำไปนั่นแหละ ทั้งๆที่เรายังรู้สึกกลัวอยู่ แล้วก็ข่าวดีมาก ๆ ก็คือว่ามันเป็นทักษะค่ะ เป็นสิ่งที่ฝึกฝนกันได้ ไม่ใช่ว่าต้องเป็นพรสวรรค์ติดตัวมา
น่าสนใจมาก งั้นเรามาเริ่มกันเลย ประเด็นแรกนะครับ หนึ่ง. ทำความเข้าใจธรรมชาติของความกล้าและความกลัว คือข้อมูลย้ำเลยว่าความกล้าเนี่ยมันไม่ใช่การรอให้ความกลัวหายไปก่อนนะ ลองนึกภาพตามนะครับ คนที่ดูมั่นใจมากๆ แบบกล้าพูดหน้าคนเยอะๆ หรือคนที่กล้าเปลี่ยนงานใหญ่ๆ เนี่ย จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้มีกลัวนะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เลย
เขาก็กลัวแหละ แต่เขาเลือกที่จะแบบเผชิญหน้ากับมัน ก้าวข้ามมันไป
อืม จริงค่ะ คือความกลัวเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ เป็นเหมือนสัญชาตญาณที่คอยปกป้องเรา แต่ปัญหาจะเกิดก็ต่อเมื่อเราปล่อยให้มันมาควบคุมชีวิตเรา มาบงการการตัดสินใจของเราไปหมด การที่เราจะรอ รอให้หายกลัวก่อนแล้วค่อยลงมือทำเนี่ย
ครับ
มันก็เหมือนกับที่เราคุยกันเหมือนรอให้หายกลัวน้ำก่อน แล้วค่อย
คอยไปหัดว่ายน้ำซึ่งอาจจะไม่ได้หัดเลย
ใช่ค่ะ อาจจะพลาดโอกาสดีๆ ไปเลย จุดเริ่มต้นจริง ๆ คือต้องยอมรับก่อนค่ะ แล้วก็ทำความเข้าใจความกลัวของตัวเอง ลองถามตัวเองดูว่า เอ๊ะ ที่เรากลัวเนี่ย กลัวอะไรกันแน่ กลัวว่าจะล้มเหลวหรอ หรือกลัวคนอื่นจะมองเราไม่ดี กลัวถูกตัดสิน การยอมรับมันเนี่ยไม่ใช่เรื่องอ่อนแอนะคะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นเลยที่เราจะจัดการกับมันได้ การซ่อนไว้เนี่ย ยิ่งเก็บยิ่งกด มันยิ่งโตในใจเรานะคะ
เข้าใจเลยครับ พอเรารู้ทันความกลัว ยอมรับมันแล้ว ขั้นต่อไปก็คือ สอง. เริ่มฝึกความกล้าจากก้าวเล็กๆ ใช่ไหมครับ คือไม่จำเป็นต้องเริ่มแบบ โห เรื่องใหญ่โตอะไรขนาดนั้น ข้อมูลก็แนะนำว่าให้เริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันนี่แหละ อย่างเช่นเออลองกล้าแสดงความเห็นสั้นๆ ดูในที่ประชุม อาจจะแค่ประโยคสองประโยค
อืม
หรือว่าลองกล้าเสนอไอเดีย แม้เราจะไม่รู้หรอกว่าผลจะเป็นยังไง
อืม
หรือแม้แต่การกล้าปฏิเสธอย่างสุภาพ เวลาที่เราไม่สะดวกจริง ๆ อาจจะแค่พูดว่าเอ่อขอคิดดูก่อนนะครับ หรือตอนนี้ผมยังไม่สะดวกจริง ๆ ครับ อะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ มีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องความพร้อมค่ะ ไม่มีใครหรอกค่ะที่พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ก้าวแรก คนที่เขาสำเร็จหรือก้าวหน้าไปได้เนี่ย คือคนที่เริ่มก่อนเลย เริ่มทั้งทั้งที่ยังไม่พร้อม นั่นแหละแล้วค่อยไปปรับปรุงระหว่างทางเอา ลองเปลี่ยนคำถามในใจจากฉันพร้อมหรือยังเป็น เอ๊ะ ตอนนี้พอจะเริ่มตรงไหนได้บ้างนะ
เปลี่ยนคำถามนี้น่าสนใจมากครับ แล้วก็มีอีกเทคนิคที่แบบโห น่าสนใจมากในข้อมูล คือประเด็นที่ สาม สาม ใช้กฎ ห้า วินาทีเอาชนะความลังเล อันนี้มาจากคุณ Mel Robbins นะครับ เขาบอกว่าพอเรามีความคิดแวบเข้ามาว่าอยากทำอะไรสักอย่าง แต่เริ่มลังเลเริ่มมีเสียงในหัวเยอะแยะเนี่ย ให้รีบนับถอยหลังเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วลงมือทำทันที
อืม
เช่นแบบอยากยกมือถามในห้องประชุม แต่ใจเริ่มสั่นๆ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยกมือเลย มันเหมือนตัดวงจรความคิดฟุ้งซ่านได้ดีมากเลยครับ
ค่ะ กฎนี้มันเหมือนใช้หลักจิตวิทยามาช่วยเอาชนะความลังเลในใจเรานะคะ มันเหมือนบังคับให้เราเปลี่ยนโหมดจากโหมดคิดเยอะๆเนี่ยไปเป็นโหมดลงมือทำแบบรวดเร็วเลย ก่อนที่สมองส่วนที่ขี้กลัวของเราเนี่ยจะหาเหตุผลร้อยแปดมาหยุดเราไว้ การทำทันทีแบบนี้แหละค่ะ ถึงแม้มันจะยังออกมาไม่สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่มันจะค่อยๆ สอนสมองเราว่า เฮ้ย เราทำได้นี่นา แล้วมันก็จะสร้างความมั่นใจจากข้างในขึ้นมาเอง
สุดยอดเลยครับ และพอเราฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ย มันจะนำไปสู่อะไรบ้างครับ นั่นคือประเด็นที่ สี่ สี่จุดหนึ่ง ผลลัพธ์ของการมีความกล้า ข้อมูลชี้ชัดเลยว่าการฝึกความกล้าเนี่ย มันทำให้เราตัดสินใจอะไรๆได้เร็วขึ้น ลดนิสัยผัดวันประกันพรุ่งไปได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีผลกระทบสำคัญอีกอย่างคือ โอกาสต่างๆ ในชีวิตมันจะเปิดกว้างขึ้นมากๆเลยนะคะ พอเรากล้าแสดงออก กล้าลองทำอะไรใหม่ๆ เนี่ย โลกภายนอกหรือคนอื่นๆ เขาก็จะเริ่มเห็นศักยภาพในตัวเรามากขึ้นทำให้โอกาสดีๆ ที่เราอาจไม่เคยคาดคิดเนี่ยมันวิ่งเข้ามาหาเราเอง การที่เรากล้าที่จะเริ่มเนี่ย มันเหมือนเป็นการสร้างโมเมนตัมดีๆ ให้กับตัวเองนะคะ มันสร้างความมั่นใจ แล้วก็เป็นพลังให้เราก้าวต่อไปได้อีก ความกล้าที่เราสร้างในวันนี้ ก็คือการลงทุนเพื่อความมั่นใจในวันข้างหน้านั่นเองค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นขอสรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้นะครับ หนึ่ง. ความกล้าคือการลงมือทำทั้งๆที่ยังกลัวนะครับ ไม่ใช่รอให้หายกลัวก่อน สอง. เริ่มฝึกจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ค่อยๆ สร้างกล้ามเนื้อใจให้แข็งแรงขึ้น สาม. ลองใช้กฎ ห้า วินาทีดู เพื่อตัดความลังเล แล้วก็ลงมือทำทันที และ สี่ ผลลัพธ์ที่ได้คือโอกาสที่เปิดกว้างขึ้น และความมั่นใจที่เพิ่มพูน จากการที่เรากล้าลงมือทำจริง ๆ
แล้วก็อยากจะฝากทิ้งท้ายให้ลองคิดต่อนิดนึงนะคะว่า ความกล้าที่แท้จริงเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่การก้าวกระโดดครั้งใหญ่เสมอไปนะคะ แต่อาจจะซ่อนอยู่ในการก้าวเล็ก ๆ ที่เราทำอย่างสม่ำเสมอในแต่ละวันนี่แหละค่ะ ลองถามตัวเองดูทุกวันก็ได้ค่ะว่า เอ๊ะวันนี้เราจะลองกล้าทำอะไรที่มันต่างจากเมื่อวานไปสักเล็กน้อยได้บ้างนะ แม้จะเป็นก้าวเล็ก ๆ ที่ใจเรายังสั่นๆอยู่ก็ตามนะคะ ก้าวเล็ก ๆ เหล่านั้นล่ะค่ะ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดไว้ก็ได้นะคะ
โอ้โห เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยครับ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง หรือมีวิธีสร้างความกล้าในแบบฉบับของตัวเอง ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ